หังหัวใจ
สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ
เจ้าเด้อ
เดี๋ยววันนี้มาส่งงานนะครับ ผมให้ลูกค้าจังหวัดปัตตานีนะครับ ก็ออเดอร์เข้ามานะครับ ผมเป็นปรีโมรุ่นท็อป D77 นะครับ พร้อมกับหน้ากาก mirror ไฟ Ice Blue นะครับ ผมตัวนี้เลยนะครับ ก็ตัวเนี้ยจะตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นแนวฟังสบายๆส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เบสแนวนุ่มๆลอยๆนะครับ ผมจะตอบโจทย์ลูกค้าช่วงนี้เลยนะครับ เบสจะมีครอสในตัวนะครับ ปรับ sub นุ่มแข็งได้เลยนะครับ กลางแหลมจะทำออกแนวชัดๆ เพราะๆนะครับผม ถามว่าลั่นได้ไหมตัวนี้ลั่นได้นะครับผมแต่จะลั่นในสไตล์แนวเพราะก็คือจะเหมือนพวกแนว SQL นะครับผมเดี๋ยวลูกค้าใส่หูฟังฟังกันดูนะครับ ชุดกลางแหลมก่อนนะ
รอ มาฮอดมือนี้จังได้ เมื่อที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในห่วง เวลาที่อายลำบาก คอยหยิบยื่นความเป็นตาหา
เราตัดความถี่ low cut ทิ้งได้เลยนะครับ
ถึงเจอเรื่อง
ไม่ต้องใส่
หนักๆก็ยังรับไหว
cross เพิ่มแล้วนะครับ เพิ่ม
ไอ้เคยเป็นคนหักสู้ๆไอ้เคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดว่าสองคนเฮา ก็รอดมาได้ หา ไอ้หาก็ใจเจ้า แหง
เหมือนสมมติกรณีลูกค้าเนี่ย
ขอบพระคุณครับ
บอกว่าเบสมันไปในเสียงกลางเยอะนะครับ เราก็ตัดเบสออกได้เลย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
นะครับ ทีนี้เสียงอื่นๆก็จะชัดขึ้นนะครับ ชุดซับนะครับ ทีนี้เอาความถี่นุ่มสุดนะครับ
ในมือที่อายบ่นา น้องก็ยังหักหาบ่เปลี่ยนแปลง ทุกยากเพียงในแก้มแดงยังบอกทนไหว
ตัวนี้เป็นลูกปืนนะครับ หมุนไปแก๊กๆได้เลยนะครับ
เนื้อที่น้องบ่ทิมบ่ปา ได้ห่วง เวลาที่อายลำบาก คอยหยิบยื่นความเป็นตาหา ถึงเจอเรื่อง หนักๆก็ยังรับไหว ไอ้เคยเป็นคนหักสัวไอ้เคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดว่าสองคนเฮา
เบสแน่นๆปรับได้เลยนะครับ
ก็รอดมาได้ หา
อันนี้ไปต่อเบสสายช่วง mid low
ไอ้หา หัวใจ เจ้า แหง เงือที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในห่วง เวลาที่อายลำบาก
ถ้าชอบลูกแน่นๆก็หมุนกลับมาครับ
ขอหยิบยื่นความเป็นตาหา ถึงเจอเรื่อง หนักๆก็ยังรับไหว ไอ้เคยเป็นคนหักสัวๆไอ้เคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดว่าสองคนเฮาก็รอดมาได้ หา ไอ้หาหัวใจเจ้า แห่งแห่งนั้น
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าจังหวัดปัตตานีนะครับ ผมลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อใน TikTok ก็ได้ใน Shopee ก็ได้นะครับ ผมหรือว่าสั่งตรงมาที่ผมก็ได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 3,190 บาทนะครับ ปกติเนี่ยราคามันจะอยู่ 2,990 นะครับ ก็คือถ้าเป็นหน้ากากแบบนี้ เป็นหน้ากาก เงินแบบนี้นะครับ ผมหรือว่าหน้ากากดำนะ ราคาจะอยู่ 2,990 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าเป็นหน้ากาก mirror แบบนี้ก็จะบวกเพิ่มอยู่ 200 นะครับผมราคาเต็มจริงๆตัวนี้นะครับอยู่ 3,590 นะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นลดอยู่นะครับผมก็เป็นงานโมมีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0849644001 นะครับ 0849644001 ได้เลยนะครับนะ เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเท่านั้นนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับปรีโม JKT ครับ สวัสดีครับ